สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับผมวิธีแก้ Error ต่างๆนะครับผมของไฟล์ DLL นั่นเองนะครับที่เป็นส่วนใหญ่เนี่ยคอเกมจะเจอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เนื่องจากนะครับบางบางทีไฟล์ตัวพวกเนี้ยมันอาจจะมีปัญหานะครับในกรณีที่เราลงเกมหรือว่าลงโปรแกรมบางโปรแกรมเนี่ยแล้วมันเปิดใช้งานไม่ได้นะครับมันจะขึ้น Error ขึ้นมานะครับผม ก่อนอื่นนะครับผม ผมแนะนำให้ลงโปรแกรมทั้งสามโปรแกรมนี้ก่อนนะครับหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นโปรแกรม DirectX นะครับผมสองนะครับเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า .net framework นะครับ แล้วก็สามเป็น Visual C พัดพัดนะครับผมที่เป็น C บวกบวกนะฮะผมแนะนำให้ลงทั้งสามโปรแกรมนี้ก่อนนะครับผมถ้า ติดตั้งเกมหรือว่าติดตั้งโปรแกรมใช้งานอื่นยังไม่ได้นะครับหรือว่าเปิดขึ้นมายังไม่ได้ยังติด Error อยู่นะครับ ก็มาทำอีกวิธีหนึ่งนะครับผมซึ่งอันนี้ผมจะแนะนำวิธีการ ทำนะครับผมส่วนวิธีการติดตั้งทั้งสามโปรแกรมเนี่ย วิธีการติดตั้งไม่ยากนะครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมฟรีอยู่แล้วนะครับเราก็แค่ดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็แตกไฟล์ติดตั้งเข้าไปได้เลยนะครับส่วนตัวโปรแกรมเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมทั้งสามอันทั้งสี่อันเลยนะครับ ทีนี้ในกรณีที่มัน Error นะครับผมส่วนใหญ่จะเจอเป็น เจ็ด บี นะครับผม ก็นะครับจะประมาณนี้นะครับผมก็ ผมแนะนำให้แตกไฟล์ตัวนี้นะครับดาวน์โหลดมาเลยนะครับตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับแตกไฟล์ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ อ พอแตกไฟล์ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับผม มันจะเป็นไฟล์ .dll นะครับ เราก๊อปไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปวางไว้ที่ System สามสิบสอง นะครับผม Copy เลยนะครับแล้วไปที่ Drive C นะครับ Drive C เสร็จ Windows นะฮะ พอ Windows เสร็จแล้วเราก็มาที่ System สามสิบสอง นะครับผม แล้วเราก็พาร์ทลงไปเลยนะครับ ทับตัวเก่าไปเลยนะฮะกด Connect ครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น ที่อยู่ โฟลเดอร์เดียวกันนั่นแหละครับผมที่เป็นตัวนี้นะครับ ที่จะเป็น ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู หกสิบสี่ นะครับผม ตัวนี้นะฮะก๊อปไปเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เราไปที่ ได C นะครับผมแล้วก็ Windows นะครับ แล้วเราหาโฟลเดอร์ที่มันชื่อเป็นชื่อเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับผม ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็มาพาร์ทเลยนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เท่านี้นะครับผม ถ้าใครมี Error เพิ่มเติมนะครับ มันก็จะมี เอ่อมันก็จะมีอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ที่ผมได้รวมตัว DLL ไว้นะครับผม ก็จะเป็นไฟล์ DLL ที่ รวมหลายๆไฟล์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแตกไฟล์มาเลยนะครับผม ลักษณะนี้นะครับ มันก็จะได้ตัวนี้นะฮะ พอแตกไฟล์มาเนี่ย มันก็จะได้หลายๆไฟล์แบบนี้นะครับ ให้เรา Copy นะครับผม ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ไปวางที่ Windows นะครับผม แล้วก็ System สามสิบสอง นะครับ ตำแหน่งก็คือเป็น Drive C นะครับ Windows แล้วก็ System สามสิบสอง นะครับผม แล้วเราก็พาสไปเลยนะครับ มันก็จะฟ้องว่ามีไฟล์เก่าอยู่แล้วนะครับผม เราก็เซฟทับลงไปได้เลยนะฮะ โอเคนะครับผม กด cancel ออกไปนะครับ แค่นี้นะครับผม เราก็จะสามารถนะครับ ใช้งานโปรแกรมหรือว่าใช้งานเกมต่างๆที่ มันฟ้อง Error ไฟล์ต่างๆได้แล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครติดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปนะครับผม หรือว่าจะ คุยกันได้ที่ Facebook IT GARK-GARK นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ